อ่าสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาบ่ต้องเบิ่งหน้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งสภาพแวดล้อมด้วย มื้อนี้ได้ออกมาที่โคกหนองนานะครับในมื้อที่ฝนตกแห้งเนาะพี่น้องเนาะ แม่มันเนี่ยจมว่าจะบ่มีน้ำพี่น้องอ่ะ จะพาพี่น้องเลาะเบิ่งโคกหนองนาของเฮานะครับ เป็นจังไดน้ำเต็มสาแล้วบ่ปิตาได้ปล่อยแล้วบ่ปลา อ่ะเขานะครับกำลังออกกำลังงอกนะครับมาเจอน้ำ นะครับเอาเป้งแล้วละนะครับเด็ดเป้งน้ำออกแล้วปล่อยน้ำออกแล้วแต่ยังบ่ทันแห้งเนาะเนื่องจากว่าฝนมันทยอยตกลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับพี่น้องเลาะเบิ่งบ่เนี่ย กองบัญชาการก็ยังจางห่างอยู่พี่น้องมันสิได้เอาลงมาเป็นฟืนก่อนบ่เฮ้ยจังใดอ่ะ โอ้น้ำสาเฮาพี่น้องนะครับอ่ะงวดนั้นว่าจกสาไว้บ่มีน้ำว่าซั่นอาพาพี่น้องมาเบิ่งบ่เนี่ย พุ่นน้ำเต็มทีบเลยพี่น้องฝนตกนะครับ อ่ะเรื่องของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อเฮาก็ควบคุมบ่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับอ่ะตกมาก็ตกตัวเฮ็ดจังได๋ บ่น้ำพี่น้องบัดนี้ห่วย ก็มากัดพร้อมที่สิหาแนวมาปล่อยแล้วซะตัวบัดนี้เพราะว่า เป็นปูเป็นปลาเนาะพี่น้องเนาะส่วนต้นไม้ต้นไรเฮาปลูกไว้ก็ อาได้น้ำได้ในแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่ะพาพี่น้องเลาะเบิ่งโทษโทษสาหน่อยเฮาน้ำเต็มพี่น้อง ถ้าปล่อยปลานี่สิบ่ ฟ้อนหนีพุ่นบ่นี่นะครับเอามาเลาะเบิ่งต้นไม้ต้นไรเฮาซะก่อนพี่น้องอยู่บริเวณโคกหนองนา นะครับปุ่นให้หน้ากับน้ำเต็มเนาะพี่น้องเนาะ นะครับมามื้อนั้นแห้งคอรอ มามือนี้น้ำเต็มพี่น้องเบ้า ฮะนะ กับปรารถนาจะให้น้ำมันเต็มนี่ละนะครับ ถ้าน้ำเต็มแล้วตกแรงมาเฮากับบ่อึดน้ำใส่เนาะนะครับพี่น้องพุ่นเนาะ เบิ่งน้ำด้วยพี่น้องเออ โอ้ อ่ะนางเอกเขาได้เอาตะไคร้เอา พืชผักผลไม้ต่างๆมาปลูกไว้แล้วนะครับพี่น้องนะครับอ่ะนี่ นะละมุดพันยักษ์ว่าซั่นอ่ะ นะครับติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะถอนยอดอ่อนแล้วเนี่ย นะครับเหมือนแต่ว่าน้ำสาเขาเนี่ยที่แม่นกลางไม้มันจะใช่ล่ะ นะครับเดี๋ยวจะได้เอากระสังมา ลงแล้วก็เอาลูกปลามาปล่อยเนาะจนมันแข็งแรงแบบนั้นจะปล่อยออกสู่น้ำใหญ่นะครับ อ่าจมว่าแต่มันบ่มีน้ำมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย นะครับโคกหนองนาสาใหญ่หน่อยนี่ก็จะน้อยก็เต็มเนาะพี่น้องเนาะมันใหญ่นะครับฝนพึ่งมา น้ำก็เลย พอท่านขึ้นฮอดฟังแต่ส่วนสาตัวน้อยนี่เนาะพี่น้อง นะครับ มันจะมีน้ำมาจากไอ้ ฟังฝากทางท่านน่ะเนาะพี่น้องเห็นบ่น่ะไหลจอกๆนั่น นะครับมันก็เลยเต็มเร็ว มีมองเอาน้ำเข้าเนาะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็อาศัยว่าให้มันตกมาเรื่อยๆ นะครับคาดว่าน่าจะเต็มในโอกาสต่อไป น้ำใหญ่ได้พี่น้องบ่เนี่ยนะครับ พวกน้องหน้าเฮา <coughs> อ่ะได้ทยอยหา ไม้หาไหลมาปลูกอันนี้ฝนเอื้อนก็ว่าสิปลูกไผ่กิมซุ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาไว้แต่กิน ไว้แต่กินนอเขาไว้แต่เป็นห่มเป็นเงาไว้แต่ใส่ไม้นะครับ ส่วนหมักมี่หมักม่วงหมักหยังก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ นะครับนางเอกเขาได้เอาหัวเชียงไข่มาปลูกใส่น้ำหลอบมัน อ่ะน้ำกัด เข่าพอดีพ้นน้ำเนาะพี่น้องเนาะนะครับเนี่ยกำลังงอกนะครับ บ่ทีบ่ห่างพอดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะได้ค่อย ปรับปรุงค่อยเฮ็ดไปบัดนี้นะครับสำหรับโคกหนองนาอาภาพี่น้องย่างเบิ่งบัดนี้ ทุกคลิปทุกแต่ก่อนนะพาแต่พี่น้องเบิ่งไอ้ ความแห้งแล้งเมื่อนี้มาเบิ่งความซุ่มซ่ำ อุดมไปด้วยน้ำในนะพี่น้องเนาะ อ่าหมากม่วงเขาก็แตกยอดแล้วนะครับ หมากม่วงหมากฮง ข่าตะไคร้ เอานางเอกเขาได้กรอบ หน่อไม้มายังบ่ทันได้ปลูกอยู่ทีมโคโลอยู่ ย้อนค่าฝน นะครับพี่น้องพี่นะครับ เบ้อ อ่ะสำหรับให้นี่บ่ได้ไถได้หยังก็อ่านว่าสิไว้แต่เฮ็ดสวนสิเอาผลไม้รากไม้มาลงพี่น้องมันเป็นหมากเงาะหมากกระท้อนหมากหยังมาลงไว้เนาะ นะครับถ้าเป็นบ่ได้ก็อยากจกห้องรอบซะก่อนนะครับเฮ็ดเป็นร่องน้ำคลองใส่ไก่น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เจาะท่อลอด จากตัวน้อยนี่ก็สิเจาะท่อลอดไปหาตัวใหญ่นั่นนะครับให้น้ำมันเสื่อมเสื่อมใส่กันว่าเถอะนะครับเอาเนี่ยพาพี่น้องย่างรอเบิ่งอ้าวกล้วยเขาใจสะทุ่งถอดยอดเลยพี่น้อง นะครับอ่ะท่ามกลางฝนกำลังตกนี่แหละให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย ว่ากันแบบฝนตกฝนตกนี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับฮะมื้อนี้ก็ได้เตรียมต้นไม้ต้นไหลมาหลายต้นอยู่อ่านว่าสิปลูกแต่กับเบิ่งฝนซะก่อน นะครับที่แน่ๆก็กล้วยมันบ่ย่านฝนเนี่ยแหละล่ะ ต่ำลงไปนี่ติด งามเลยล่ะนะครับพุ่นน่ะ เบิ่งน้ำไปพี่น้องเอ้า ตกแรงมากขนาดน้ำยังอยู่ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้องนะปลูกลงไปบ้านนี้เนาะ นะครับอ่ะกล้วยก็กำลังถอดยอดนะครับปลูกจากนอเขา นะครับกล้วยมะฮุ่ง นะครับโคกน้องหน้าอ้าวฝนแล้วบ้านนี้ นะครับเป็นฝนเห็นไปมีฟ้ามีฝนแล้วนะครับ พี่น้อง นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปย่างเลาะเบิ่งน้ำสาใหญ่เฮา นะ อ่ะขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องเนาะฝนสาดใส่ นะครับอ่ะเดี๋ยวมันสิภาพบ่งาม พี่น้องเบิ่งตาลาย นะวันหยุดขวัญใจชาวทุ่งได้มีโอกาสออกมาที่โคกหนองนาอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับกองบัญชาการนะครับก็ให้สร้างเพิ่นประเมิน อุปกรณ์ค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วคาดว่าขันฝนหยุดหลายมื้อนี่ คงจะได้ลงมือเฮ็ดสักที่บ่นี่ เนาะพี่น้องเนาะคงได้ลงมือเฮ็ดแน่นอนนะครับ พูดข้างหน้าก็เป็น กองบัญชาการใหญ่ <laughs> บ้านบ่าวแท่น Channel นะครับส่วนขวัญใจชาวทุ่งจะไม่เฮ็ดกระท่อม ปลายหน้าอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่อยู่ข้างคมพักกระเดาใหญ่นี่ นะครับ อ่ะถ้าพี่น้องย่างเบิ่งวิวบรรยากาศยามฝนตก ที่โคกหนองนาส่วนทางนี้นะครับจะได้หา ต้นไม้ตัวยังมาปลูกให้มันเบิดเนาะพี่น้องเนาะปลูกให้เต็มไปเลยนะครับ ปลูกต้นไม้ตัวยังเต็มไปเลยนะครับที่จริงก็ว่าสิไปเบิ่งพันไม้มื้อนี้แหละแต่ฝนตกนะครับคงจะบ่ทันได้ไป พอเอามาก็คงจะปลูกบ่ทันได้เนาะนะครับ ก็เลยมาย่างสำรวจสถานที่ซะก่อน ฮะน้ำเต็มสานี่ก็บู๊พี่น้อง นะครับ ปล่อยปลาลงจากสองสามหมื่นตัวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับโดยเฉพาะปลากินพืชปลานิ่นปลาไนปลาตะเพียน ยี่สกปลาจีน นะครับพี่น้องตกหน้าแรงมาบึบบับบึบบับบึบบับบืดกิน นะครับสร้างกระท่อมน้อยๆ ตามฟังนี่เนาะอาจจะสองมุมสามมุมนี่ นั่งชมวิวทิวทัศน์ว่าความสุขบั้นปลายพี่น้องนะครับ อ่ามามามา <laughs> กำลังชมบรรยากาศ สวน เป็นได้น้ำท่วมแล้วบ่ โอ้ยถ่ายตลอดยี่สิบสี่
ใส่อันคุณเขาให้จักสอบนะ
ฮะ
คุณเขาให้จักสอบนะ
เอาเอามาอยู่ได้จังไปเบิ้ง
เดี๋ยวจักสอบนี่ไปปลูกใส่ต้นบักพริก
เอามาเอาฝุ่นมาสี่สอบผมก็ตอนนี้แหละเอา
ไม่ได้ก็ขอตะไคร้เขาเจ้า
ไหนล่ะ
ขอตะไคร้ยิ่งสวยกว่าเดี๋ยว ที่เมา เขาจิมันตัดตกโยค่าเด้อ ตัดแมมถิ่มรถ
โอ้ยครับ เอารถเอารถ
พอจิเพชรสะพาน สะพานก็ถึงกันนั่นพอเฮ็ดน้ำตกข้าเฮ็ดน้ำตกอยู่
มา <laughs> สิบเอ็ดสะพาน
โอ้ยสะพานท่วมไปหาของไง
อ่าตัดเอาตัดเอา เออเออ
บ่ต้นไหนมันไงยังเสียต้นแล้วมันพอเฮ็ดได้อะนะ
เออเออเออเอา เป็นได้น้ำโตดปึ๊บปึ๊บเลย
ไอ้ปลาซิวเรียนขึ้นดำๆเนี่ยเฮ็ดว่าท่านปลาซิวเรียนขึ้นก่อนไหม
<laughs> เว้ย
ไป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  โอ้ยงอด
เอางวบลมแห้ง
งอด
พายุเขา
อายุเขาเนาะ เอ้ยงอด
โอ้โอ้พายุเขาพี่น้อง <laughs> หมวกไป <laughs> อ่ะก็จะป้อสวน โค้งน้องหน้าป้อโมเดล <laughs> บ่สิยังเจ็ดกระท่อมอีก
หาซื้อยาดิแล้วนี่ ยาใบอันเฮ็ดที่นากระท่อม
บ่แล้วนี่ก็ฝนเศร้าไปแล้วจังไงสร้างเขานั่นให้
ราคากับเราก็หลายปานใดจักมือ
ค่าสร้างหมื่นเดียว
มั่งเสาลงไหม เจ้าสิได้
เขาเขาจะเอาเสาตัวนี้ละแต่ว่าเขาสิยับขึ้นให้สิยับลงเท่านั้นละ แค่ยกโค้งมุงราคาเสียดอกเบิดประมาณ
คือคือบ่ปีหน้าไปทางคือบ่เอา
สามหมื่นกว่าบาท เอาเอาเอาส่งนี้ละหัดหลังใส่ฝนรถ
ห้องน้ำพร้อมบ่
ฮะเออให้น้องน้ำพร้อมเดี๋ยวยกโค้งมุงราคาไปซื้อปีสิมา
ห้องน้ำพร้อมบ่ เขาจะเสียแท่นเขาจะที่ก็เสียแท่นเสียยังก็
อันใด
ไปปลูกดาดฟ้านี่
จะฟาดตัวไหน
นี่ว่าจะปลูกดาดฟ้าปลูกพุ่มนี่บางไงพุ่นเด้อสร้างแท่น
อ๋อ
ไว้ว่าให้วิทย์ผลซะก่อนดินบ่อยู่โต
อืมกูละตกแรงกูละจังเฮ็ด
มันบ่ฟังความข่อยเลยแท่นมันเรียกมันสิบ่ฟังความข่อยเลย
มีแต่สิปลูกอย่างเดียว
สิเฮ็ดอย่างเดียว ไปว่าดินอยู่โตเห็นบ่ดินบ่อยู่โตเห็นเงี้ยสิชุดลงนี่เห็นบ่
เล่าอยู่สิ
เล่าอยู่มันบ่เป็นอย่างอื่นนี่เป็นย้อนเจ้าเขาเฝ้าเด้
<laughs> เออ
แต่ว่าบ่เว้าให้มันบ่เว้า
อืมยามาดอก
อ่านเว้าน้ำมันนะ เออเออแม่มันสิได้กินน้ำมัน
<laughs> น่าเดี๋ยวจะได้กินน้ำมันเออไว้หรอจะไปคัดมันไม่ได้กินเนี่ย
มันบ่ยากมันบ่แพงดอกเอออย่างเดียว
อืม
ถ้าว่าจะไปขัดมันบ่ยาก
เป็นไงกำลังติดมาต้นไม้ต้นอะไร
เขายังว่า
โง่คักยังวะ
เขาโบนไว้รู้ลาขึ้นก็เก่าแล้วเด้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเยี่ยมอีกที่ดอกจังหน่อย
เรื่อยๆอยู่ดิ ไปหาซื้อต้นไม้กัน
บ่จะได้ฝุ่นกับเมาน้ำเขามีนั่นแป้งเอาซอมยังไป
โยโย่จักสอบนะใส่อันผักนะใส่อันอิหยังไงใส่อัน
อืม
ปักพริกมาขึ้นไหม
มันไปฟ้าฟ้ามันระบบพ่อจะได้กอกไว้
อันดอกไม้เด้ใส่ดอกไม้ได้ปะ
ดอกไม้
เออ
ดอกไม้ตัวไหน
ดอกไม้ปลูกไม้ไหม
อยู่ใส่
คุณเจ้าไหม
ใส่ได้ใส่ได้
บ่บ่เข้มบ่
บ่บ่มันมักจนเรียบร้อยแล้ว
ท้องข่อย ท้องข่อยจะเข้มยิงบ่
มักย่อยเรียบร้อยแล้ว
ท้องข่อยเข้มแม่นบ่
โอ้ยเข้มแล้วของเจ้าเนาะใบเหลืองเขาเหลืองเขาเนาะ
ฝนบด ฝนบดตกไปพุ่นเดี๋ยวนี้ หา
ไปใส่ต้นไม้
เลาะซื้อต้นไม้ในบ้านแปลกๆมาปลูก
บ่ เออเนี่ยฝนเศร้าจังไปสวนยายแก้วยายแก้วอยากไปอยู่
มาดอกน้ำบาดมองได้เงี้ยยังงามๆนะ
โอ้ยไปหาล้อเอา
เอาซื้อเอาเนาะ
โอ้ยวันจะไปมองเขาขายรถ อ๋อ อ่ะเลาะสวนโคกหนองนาพี่น้อง นะครับฝนตกอันนั้นก็เจ้าของโคกหนองนาโมเดลที่เปิดงานไปเมื่ออาทิตย์ว่าหันได้พี่น้องเนี่ย <laughs> <laughs> อ่ะ นะครับพากันออกมาเฮ็ด อยู่ทงอยู่ท่าพี่น้องพี่น้องเนาะอยู่บ้านอยู่หยังก็ มันคับแคบแล้วในเขตซุ่มซ่นมันคับแคบแล้วออกมาอยู่ทงอยู่ท่าพี่ละบัดนี่สว่างสว่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งพาพี่น้องเลาะเบิ่ง นะครับ <coughs> อันนั้นก็เป็นพี่เขยนะครับเป็นพี่อ้ายว่าชาวบ้านเฮาเอิ้น อ่าเพิ่นมาเอากับพี่สาวตั้งแต่ขวัญใจชาวทุ่งบ่ทันเข้าปหนึ่ง นะครับก็ถือว่ารุ่นบุกเบิกอยู่ <laughs> นะครับ อ่ะพาพี่น้องเลาะบัดนี้โอ้ว่าหันลมแห้งหมวกไปอาลาดหมวกอันนี้ หมวกขันห่มนี่ นะครับมาพาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับโคกหนองนาโมเดลอ่ะดีแน่แต่ได้ปลูกของไว้แล้วละ นะครับเดี๋ยวทยอยหามาปลูกเรื่อยๆเนาะ โพ่นผักกระเดาโพ่นกกกระเดาโพ่นกกคูน นะครับเอาไว้เป็นมิ่งขวัญ <laughs> ค่ำมันค่ำมันคูน อืม อ่ะทั้งคนกับเขาเขียวแล้ว พี่น้องเห็นบ่เนี่ยนะครับติดเลยหมัก ต้น หมักลำไยต้นมะเงาะนี่ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทีนี้หาไม้มัดดามกันลมโยกเนาะ นะครับแม่น้ำให้นี่ นางเอกที่จริงนางเอกเขาตัดน้ำปล่อยน้ำเลยนะแต่มันหัก มันตกมาอยู่เรื่อยมันก็เลยบดแห้งจักเทื่อ ครับพี่น้อง อ่ะอืม คือแล้วบัดนี้นะครับปล่อยให้น้ำไหลออก เดี๋ยวมันจะท่วมเข่าเนาะมันจะไม่ได้กิน ส่วนท่านนั้นกับปลูกเรียบร้อยแล้ว ลงไปทางใดละบาด อืม อ่ะถ้าพี่น้องเลาะเบื้องย่ำฝนตกนะครับ นะครับซุ่มซ่ำขนาดใดน้ำในเนาะพี่น้องเนาะ ขาวมาบๆเต็มทงเต็มท่าแล้วบ่เนี่ยคนในสระในหยังกันนะ มุมสูง ส่วนฝนเพิ่นวานก่อนมันก็เขียวแล้วเนาะพี่น้องนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งพระท่านวาน หากก็มาวานพอวานได้เขางอกได้นั่นก็ฝนทื่นลงบ่เนี่ย นะครับ อ่ะฝรั่งกิมจูมักซีดาเนาะพี่น้องเนาะได้ฟ้าได้ฝนถอนยอดแล้วนะครับ ถอนยอดแล้วนะหมักเบาจะเป็นมักซีดามักเผา นะครับคันทางยางตัวนี้เนาะเพิ่นสิยางไปโคกหนองนา จากโคกหนองนาก็มาบ้านนะครับ พุ่นละโคกหนองนาเฮานะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามามือนี่น้ำเต็มที่อยู่บ้าน นะครับอ่ะคลิปหน้าไม่ยังดีๆเฉพาะไม่พี่น้องคลิปนี้มาอัปเดตในเบิ้ง นะครับฝนตกแล้วน้ำในเป็นจังไดเป็นตะกุ้มแรงกุ้มฝนบ่นะครับพี่น้องสาใหญ่ยังบ่ทันเต็มเนาะสาน้อยสิเต็มแล้วนะครับ อ่ะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ